สวัสดีครับ เรื่องราวของผม เป็นเรื่องราวความสยองขวัญ ที่เกิดขึ้นครั้งหนึ่งในชีวิต จากการที่ผมแวะเข้าห้องน้ำ ในสถานที่ที่ผมไม่รู้จัก และก็นั่นแหละครับ จากการกระทำของผมในครั้งนั้น มันทำให้ผมได้รับรู้ว่า สิ่งลี้ลับ โลกที่อยู่หลังความตาย มันเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมขอเริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะครับ เรื่องราวของผม ผมต้องขอย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งในตอนนั้น หลังจากที่ผมเรียนจบมา ผมก็ได้งานทำอยู่ใกล้บ้าน ในเขตย่านปริมณฑล ก็เลยทำให้ชีวิตของผม ค่อนข้างที่จะมีความสุข อยู่ใน safe zone ตลอดเวลา แล้วก็ตั้งใจว่า ถ้าหากไม่มีอะไรผิดพลาด ผมก็จะลงหลักปักฐาน ทำงานอยู่ที่นี่ไปอีกหลายปี แต่ทว่าหลังจากนั้น หลังจากที่ผมทำงานไปเรื่อยๆ อยู่ที่นั่นได้ประมาณ2 ปี ก็ปรากฏว่า หัวหน้าได้เข้ามาคุยกับผม บอกว่าผมจะต้องถูกย้าย ไปประจำอยู่ที่ต่างจังหวัด แล้วก็เป็นคำสั่งเด็ดขาด ที่เบื้องบนเป็นคนสั่งลงมา ก็เลยทำให้ผมต้องยอมรับ แล้วก็ย้ายออกจากที่นั่นชั่วคราว เอานะ ทนทนเอาหน่อย น่าจะประมาณสัก2 ปี เดี๋ยวพี่จะดึงตัวกลับมา ส่วนเรื่องเงินเดี๋ยวพี่คุยให้ น่าจะได้เพิ่มอีกพอสมควร หรือถ้าเกิดว่า สุดท้ายแล้วได้อยู่ที่นั่น แล้วได้ปรับขึ้นเป็นหัวหน้า ตำแหน่งเองก็น่าจะเท่าพี่แล้ว ได้ครับพี่ ไปก็ไป ลองเสี่ยงดูสักตั้งหนึ่ง เพื่ออีก2 ปีจะได้ขับเบนซ์กลับมา สุดท้ายจากเหตุการณ์นั้น ผมก็ถูกย้ายออกไปอยู่ต่างจังหวัด แม้จะไม่ใช่จังหวัดที่ไกลมาก แต่ก็ธุระกันดารพอสมควร รวมทั้งเป็นจังหวัดที่ผมไม่เคยไป แล้วก็แทบจะไม่เคยผ่านมาก่อน ซึ่งในช่วงที่ไปอยู่นั้น บริษัทก็มีบ้านพักให้ เป็นสวัสดิการของพนักงาน ที่ย้ายมาจากจังหวัดอื่น ส่วนตัวของผม โดยความที่เดินทางไกล พ่อก็เลยยกรถกระบะให้ ซึ่งก็เป็นรถกระบะเก่าๆ ที่ท่านจอดทิ้งเอาไว้ที่บ้าน ท่านก็เลยให้ผมเอาไปใช้ ในระหว่างที่ผมอยู่ที่นู่น ในตอนที่ผมไปอยู่ ในส่วนของเนื้องาน มันก็ไม่มีอะไรมากครับ ทุกอย่างผมทำได้หมด รวมทั้งสอนงานคนอื่นได้บ้าง แล้วก็เริ่มมีเพื่อนสนิทบางคน จนกระทั่งอยู่ไปประมาณ1 เดือน ผมก็เริ่มรู้สึกว่า ผมเริ่มชินกับสถานที่ แล้วก็เริ่มปรับตัวได้ จนมันก็มีอยู่วันหนึ่ง หลังจากที่ผมอยู่ไปได้ประมาณเดือนกว่าๆเมื่อมาถึงวันที่ผมว่าง ผมก็คิดว่า ผมไม่อยากนอนเล่นอยู่ที่ห้อง ผมก็เลยเปิดหาสถานที่เที่ยว แล้วก็ไปเห็นว่า ในจังหวัดที่อยู่ติดกัน มันมีสถานที่เที่ยวอยู่ที่หนึ่ง เป็นที่ที่แม่เคยพูดถึง แล้วก็เคยบอกให้ผมพาไป และเมื่อเห็นแบบนั้น ผมก็เลยตัดสินใจว่า ผมจะลองขับรถไปเที่ยว แล้วจะส่งรูปไปให้แม่ดู เผื่อในช่วงวันหยุดครั้งหน้า ผมจะได้กลับไปพาแม่มา วันนั้นผมก็ขับรถไป ซึ่งก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงเศษๆไปถึงก็ประมาณบ่ายโมง ซึ่งวันนั้นมีคนไม่เยอะมาก เพราะไม่ใช่ช่วงเทศกาล แล้วหลังจากที่เดินไปเดินมา เดินเที่ยวไปสักพัก ผมก็เดินหาร้านอาหาร เพื่อจะกินข้าวกลางวัน จนเมื่อเดินมาถึงทางออก ผมก็พบว่า ทางซ้ายมือของถนน มีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่ง ผมก็เลยเดินเข้าไป แล้วก็สั่งส้มตำมากินหนึ่งจาน พร้อมกับลาบข้าวเหนียวอีกอย่างละหนึ่ง แล้วผมก็ไปเห็นว่า มีพี่ผู้หญิงที่นั่งอยู่โต๊ะข้างๆ เขาได้สั่งซุปหน่อไม้หอยดอง และด้วยความอยากกิน ผมก็เลยลองสั่งตามเขามา ตกเย็นวันนั้น ในตอนที่ผมขับรถกลับห้อง ผมก็จอดแวะซื้อของบางอย่าง พวกไม้กวาดกับไม้ถูพื้น แล้วหลังจากนั้น เมื่อผมขับรถกลับมาเรื่อยๆ ท้องฟ้ามันก็เริ่มมืด ถนนก็แทบไม่มีรถสักคัน แล้วผมก็พบว่า มันได้เกิดเรื่องสยองขวัญ ที่น่าขนลุกที่สุด ขึ้นกับตัวของผม สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น คือผมปวดขี้ครับ คือส้มตำมาจ่ออยู่หน้าประตู เตรียมตัวที่จะพุ่งออกมา คือมาทั้งน้ำทั้งเนื้อ ทำให้ในวินาทีนั้น ในขณะที่ประตูค่ายกำลังจะพัง ผมก็ได้แต่ภาวนาว่า ขอให้ผมเจอปั๊ม หรือเจอห้องน้ำอะไรก็ได้ ให้ผมพอได้เอาตัวรอด แต่หลังจากที่ขับไป ด้วยความที่เป็นต่างจังหวัด เส้นทางที่มีรถไม่มาก มันก็ยิ่งสยองขวัญขึ้นไปอีก คือตลอดสองข้างทางไม่มีอะไรเลย แม้แต่ร้านค้าสักร้าน บ้านคนสักหลัง ก็แทบยังไม่มี ผมก็เลยได้แต่พูดกับตัวเองว่า ขอให้ผมเจออะไรก็ได้ ต่อให้เป็นบ้านคน เป็นร้านขายของฝาก ผมก็จะขอเขาเข้า แล้วเดี๋ยวผมจะซื้อของ เพราะตัวของผมเอง ก็แทบจะไม่ไหวแล้วจริงๆ และคุณผู้ฟังครับ หลังจากนั้นโชคก็เข้าข้าง คือเมื่อผมพ้นโค้งหนึ่งมา แม้ทุกอย่างจะมืดหมดเลย แต่ผมก็ได้เห็นว่า บริเวณข้างทางทางซ้าย มันได้มีปั๊มอยู่ปั๊มหนึ่ง ซึ่งเป็นปั๊มที่ไม่ใหญ่มาก แต่ก็เปิดไฟเอาไว้ ผมก็เลยตัดสินใจเลี้ยวเข้าไป และเมื่อเข้าไปถึง ผมก็ได้เห็นว่า ภายในปั๊มนั้น มันเป็นปั๊มน้ำมันขนาดเล็ก แล้วก็มีตู้อยู่แค่2ตู้ มีเด็กปั๊มอยู่ประมาณ2คน คนหนึ่งนั่งอยู่ที่โต๊ะคิดเงิน ซึ่งเป็นโต๊ะเหล็กสีเทา ส่วนอีกคนหนึ่ง นั่งอยู่ข้างตู้น้ำด้านใน แล้วพอผมเห็นแบบนั้น เมื่อเขามองมา ผมก็พยายามยกมือให้ เพื่อที่จะขอโทษ เพราะผมไม่ได้จอดเติมน้ำมัน แต่จะมาแวะเข้าห้องน้ำ รวมถึงในวินาทีนั้น ผมก็แทบไม่สนใจแล้ว จะเป็นยังไงก็เป็นกัน ไปถึงก็เข้าไปจอดด้านหลังทันที แล้วทันทีที่จอด ผมก็ดึงกุญแจออกจากรถ แล้วก็วิ่งไปเข้าห้องน้ำทันที ในวินาทีนั้น รถผมก็ยังไม่ได้ล็อก ทั้งโน้ตบุ๊ก ทั้งกระเป๋าสตางค์ ทุกอย่างก็อยู่ในรถหมด แล้วพอเข้าห้องน้ำไป ผมก็ได้เห็นว่า ห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวม ไม่ได้แยกชายหญิง แล้วก็เหมือนเป็นห้องน้ำพนักงาน ไม่ได้เปิดให้คนทั่วไปเข้า และเมื่อผมเดินเข้าไป ผมก็พบว่า ทางซ้ายมีอยู่3ห้อง ส่วนทางด้านขวาเป็นกระจก แล้วก็มีอ่างล้างมือ หลังจากที่เห็นแบบนั้น ผมก็เลือกเอาห้องกลาง ซึ่งมีลักษณะเป็นส้วมนั่งยอง และเมื่อเข้าไปถึง ผมก็ปลดทุกข์ทันที และคุณผู้ฟังครับ หลังจากที่ผมเข้าไป ผมก็ทั้งทิ้งระเบิด ทั้งยิงปืนกลไป1ชุดใหญ่ เบ็ดเสร็จทั้งหมดประมาณ5นาที แล้วในตอนนั้น ตอนที่ผมกำลังจะล้าง ผมก็ได้ยินเหมือนกับว่า มันมีเสียงเอะอะโวยวาย เหมือนกับดังมาจากข้างนอกไกลๆ แล้วก็ค่อยๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนในที่สุด ผมก็เข้าใจได้ว่า มันน่าจะเป็นเสียงวัยรุ่นแถวๆนั้น กำลังไล่ตีกันเข้ามา เมื่อได้ยินแบบนั้น ผมก็นั่งฟังไปเรื่อยๆครับ คือกะจะรอให้เสียงเงียบ แล้วผมค่อยเปิดออกไป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ คือหลังจากที่มีเสียงดังแบบนั้น ก็ปรากฏว่า เสียงมันยิ่งใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนในที่สุด ผมก็ได้ยินเสียงฝีเท้าคน วิ่งหนีเข้ามาในห้องน้ำ แล้วก็มาหลบอยู่ด้านใน ผมมองผ่านช่องล่างประตู แล้วก็ได้เห็นว่า คนที่อยู่ข้างนอกคนนั้น ใส่กางเกงยีนกับรองเท้าผ้าใบ และเมื่อทุกอย่างเริ่มเงียบลง ผมก็เลยพูดผ่านประตูห้องน้ำ แล้วก็ถามเขาไปว่า เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงวิ่งหนีมาแบบนี้ อุ้ย พี่ มีคนอยู่ข้างในเหรอครับ พี่อย่าออกมานะ มันมีคนไล่ตีผม แล้วเดี๋ยวถ้าพี่ออกมา ถ้ามันรู้ว่ามีคน เดี๋ยวพี่จะโดนไปด้วย โอเคโอเค งั้นเดี๋ยวพี่อยู่ข้างในก่อน เดี๋ยวพี่จะอยู่เงียบๆ แล้วถ้ามันไปแล้ว น้องบอกพี่ด้วยก็แล้วกัน หลังจากนั้นผมก็เงียบ ต่างคนก็ต่างเงียบ แล้วผมก็ได้ยินเหมือนกับว่า คนที่อยู่ข้างหน้าคนนั้น เขาพยายามเดินไปเดินมา คือเหมือนเดินมองอยู่หน้ากระจก เพื่อพยายามดูว่า คนที่ไล่ตีเขาพวกนั้น เขากลับไปหมดแล้วหรือยัง และเมื่อทุกอย่างเงียบลง เราก็เลยได้คุยกัน โดยที่เขาถามว่า ผมมาจากไหน แล้วมาทำอะไรอยู่ที่ตรงนี้ ผมก็เลยบอกเขาว่า ผมมาทำงาน แล้ววันนี้ผมแวะมาเที่ยว แต่ขากลับผมปวดท้อง ก็เลยแวะมาเข้าห้องน้ำ และหลังจากนั้น เขาก็เลยเล่าให้ผมฟัง ว่าเขาเพิ่งเลิกเรียนมา กำลังจะเอาข้าวกลับไปให้แม่ เพราะแม่เขาป่วยติดเตียง แต่เมื่อมาได้ครึ่งทาง เขาก็กลับมาถูกไล่ตี ก็เลยต้องทิ้งรถ แล้วก็วิ่งหนีตายเข้ามา จนหลังจากที่คุยกันสักพัก เมื่อทุกอย่างเงียบหมดแล้ว ผมก็เลยบอกกับเขาว่า ผมจะเปิดออกไป พวกเราจะได้แยกย้ายกันกลับ หรือจะให้ผมไปส่งที่ไหน เดี๋ยวผมไปส่งให้ก็ได้ แต่คุณผู้ฟังครับ ในวินาทีนั้น หลังจากที่ผมถามออกไป ยังไม่ทันที่จะได้คำตอบกลับมา สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ผมได้ยินเสียงดังปัง ลักษณะเหมือนกับปืนปากกา หรือปืนแก๊ปอะไรสักอย่าง แล้วคนที่อยู่หน้าห้องน้ำคนนั้น เขาก็ล้มตึง หัวกระแทกกับพื้นทันที ผมช็อกเลยครับ ตกใจจนทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ยืนเอามืออุดปาก พยายามนิ่งเงียบอยู่แบบนั้น แล้วสิ่งที่ผมได้ยินก็คือว่า หลังจากที่เสียงเงียบไปสักพัก น้องคนที่อยู่หน้าห้องน้ำ เขาก็พยายามส่งเสียงออกมา เหมือนกับเป็นเสียงในลำคอ เปล่งออกมาแบบแหบๆ โดยที่เขาพยายามพูดขึ้นมาว่า ช่วยด้วย ขอให้ผมช่วยเขาด้วย แต่ผมก็ยอมรับเลยครับ ว่าผมกลัว จนไม่กล้าที่จะเปิดออกไป จนในเวลาไม่กี่วินาที ซึ่งจากที่ทีแรก ผมเห็นว่าแขนเขายังขยับ แต่จนเวลาผ่านไปอีกไม่นาน หลังจากที่สิ้นเสียงของเขา ร่างกายของเขาก็หยุดนิ่ง แล้วก็ไม่ขยับอีกแล้ว ในตอนนั้น ผมเห็นเขาหยุดนิ่งไปเลยครับ เหมือนไม่มีแม้กระทั่งลมหายใจ จนสักพักหนึ่ง ในเวลาเพียงไม่กี่นาที ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนกับว่า มีคนกึ่งวิ่งกึ่งเดินเข้ามา แล้วก็ตามมาด้วยเสียงปัง เหมือนกับถูกซ้ำไปอีกรอบ จนกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง แล้วก็มีน้ำเลือดข้นๆ ค่อยๆไหลเข้ามาในห้องน้ำ ผมกลัวมากครับ เลยนั่งเอาหลังพิง แล้วก็ยกมือพนมอยู่แบบนั้น ภาวนาถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่าง เพราะกลัวว่าเขาจะเปิดเข้ามา แล้วจะเอาผมไปด้วยอีกคน แต่ก็โชคดีที่ว่า หลังจากที่เขาเดินเข้ามา แล้วเช็คว่าคนคนนั้นตาย เขาก็รีบเดินหนีออกไป ผมไม่กล้าทำอะไรเลยครับ เลยได้แต่นั่งอยู่เงียบๆ แล้วก็กะว่า ผมจะนั่งอยู่แบบนั้นจนถึงเช้า กะจะรอถึงฟ้าสว่าง หรือรอถึงตอนที่ตำรวจมา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ หลังจากที่นั่งอยู่สักพัก น่าจะประมาณสัก1 ชั่วโมง ก็ปรากฏว่า ผมไม่อยากเชื่อเลยครับ ว่าผมจะได้ยินเสียงคนราดน้ำ เป็นเสียงที่มาจากห้องทางซ้ายมือ ซึ่งเป็นห้องที่3ที่อยู่ในสุด คือมันทำให้ผมตกใจมาก ว่าเสียงมาได้อย่างไร แล้วใครอยู่ข้างในนั้น เชี่ย ใครวะ ใครอยู่ข้างในวะเนี่ย ถึงตอนนั้น ผมถึงกับสบถกับตัวเอง กับเสียงที่ผมได้ยิน และไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ ว่าจะมีคนอีกคนหนึ่งติดอยู่ แล้วก็ขังตัวเองอยู่ไม่ต่างจากผม และสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ในอีกไม่กี่นาทีหลังจากนั้น ผมก็ไม่อยากเชื่อเลยว่า ผมจะได้เห็นคนคนนั้น เขาปีนอ่างใส่น้ำ แล้วก็โผล่หัวขึ้นมาด้านบน ลักษณะเป็นผู้ชายผิวคล้ำ ตัดผมรองทรง ใส่เสื้อคอปกเก่าๆ อายุน่าจะประมาณสัก30และทันทีที่ผมเห็น ผมก็รู้สึกตกใจมาก ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร จะให้ช่วยพาออกไปไหม เดี๋ยวผมช่วยพาออกไป ไม่ต้อง ไม่ต้องครับ พวกเราอยู่เงียบๆดีกว่า ข้างนอกเขาไล่ยิงกันอยู่ เดี๋ยวพวกเราจะถูกยิงไปด้วย แล้วหลังจากนั้น ผมก็เริ่มได้ยินเสียงคนข้างนอกอีก เหมือนกับเหตุการณ์ยังไม่จบสิ้น ก็เลยบอกให้เขาก้มกลับลงไป แต่จนสักพักหนึ่ง เขาก็โผล่กลับขึ้นมาอีก แล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่า ถ้ามึงไม่ไป ถ้าแบบนั้น เดี๋ยวกู เอาไอ้นี่ไปก่อนก็แล้วกัน ผมขนลุกมากครับ ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไร แล้วผมจะได้เห็นอะไร แต่แล้วผมก็ได้เห็นว่า ผู้ชายที่อยู่ห้องข้างๆ เขาเปิดประตูห้องน้ำออกไป แล้วหลังจากที่ออกไปได้ เขาก็ไปลากศพที่อยู่ข้างหน้า ซึ่งลักษณะการลากก็คือ เขาจับขาที่หันออกไปด้านนอก แล้วก็ยกขาทั้งสองข้าง ก่อนที่จะลากออกไป จนทั้งหัวทั้งลำตัว ได้ถลายไปกับพื้นกระเบื้องห้องน้ำ จนเป็นเสียงดังคลืดยาวๆ ก่อนจะตามมาด้วยเสียงบางอย่าง ที่ทำให้ผมขนลุก แล้วก็กลัวมากที่สุด ในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเสียงที่ผมได้ยินก็คือ ผมได้ยินเสียงปืนอีกครั้ง ซึ่งเป็นเสียงปืนที่ดังอยู่ใกล้มาก แล้วก็ตามมาด้วยเสียงคนล้มตึง ก็คือคนที่ออกไปเมื่อสักครู่นี้ เขาน่าจะถูกยิงจนล้มหัวกระแทก ไม่ต่างจากผู้ชายคนแรก แล้วก็น่าจะเสียชีวิตไปแล้วอีกคน ผมบอกตัวเองเลยครับ ว่าหัวเด็ดตีนขาดอย่างไร ถ้าทุกอย่างไม่เงียบ เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มา ผมก็จะไม่ออกไป ซึ่งผมก็นั่งรอไปเรื่อยๆ เป็นเวลา 6-7 ชั่วโมง จนเวลาผ่านไปถึงประมาณตี 5ที่ผมมั่นใจว่า ทุกอย่างน่าจะจบ เหตุการณ์น่าจะสงบหมดแล้ว แล้วด้วยความที่ผมเริ่มไม่ไหว ผมก็เลยตัดสินใจว่า ผมจะออกไปข้างนอกดีกว่า จะได้ขึ้นรถไปเอาโทรศัพท์ แล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ในตอนนั้น ด้วยความที่ผมยังกลัวอยู่ ผมก็เลยเปิดออกมาแบบเงียบๆ ค่อยๆแง้มประตูห้องน้ำออกมา แต่สิ่งที่ผมเห็นครับ คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า ผมได้เห็นผู้ชายสองคนนั้น ก็คือคนที่ถูกยิงจนตาย เสียชีวิตไปต่อหน้าของผม เขาได้นั่งพิงขอบประตูคนละฝั่ง แล้วก็สูบบุหรี่คุยกันอยู่ และในวินาทีนั้นเองครับ ทันทีที่เขาเห็นว่า ผมเปิดประตูห้องน้ำออกมา เขาก็พูดขึ้นมาเลยว่า มึงจะตายอยู่ที่นี่ หรือว่ามึง จะออกไปทำบุญให้พวกกู แต่หลังจากที่เขาถามแบบนั้น ก็ปรากฏว่า คนที่เสียชีวิตคนแรก เขาก็พูดขึ้นมาเลยครับ ว่าเอาแม่งเถอะ เพราะเมื่อตอนหัวค่ำ กูขอให้มันช่วย แต่มันไม่ช่วยกู แล้วในวินาทีนั้น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ผมสติแตกจนบ้า หรือว่าผมมีสติมากเกินไป ผมก็เลยถามกับเขาไปว่า ไม่เป็นอะไรเหรอ เจ็บตรงไหนหรือเปล่า โดนยิงตรงไหนบ้างหรือไม่ แล้วจะให้ผม ช่วยพาไปส่งโรงพยาบาลด้วยหรือไม่ กูไม่ไป กูไม่เจ็บ เพราะพวกกูตายอยู่แล้ว พวกกูตายมานานแล้ว จะอีกกี่สิบ กี่ร้อยครั้ง พวกกูก็ไม่เป็นอะไร ผมหูอื้อเลยครับ แล้วหลังจากที่ได้ยินแบบนั้น สิ่งที่ผมเห็นก็คือว่า คนแรกที่ผมเห็นว่าเขาตาย เขายืดตัวให้ผมดู จนตัวสูงขึ้นไปถึงเพดาน แต่ตัวของเขากลับย้วย ลักษณะคล้ายกับยางยืด แล้วเขาก็เอาหัวแกว่งไปมา คล้ายๆกับคนแกว่งสายยาง ตาเหลือกขึ้นไปด้านบน จนมองไม่เห็นตาดำ ส่วนอีกคนหนึ่ง เขายังนั่งอยู่กับพื้นห้องน้ำ แล้วก็เหมือนกับว่า เขานั่งร้องไห้ แล้วก็พยายามเอาเชือกรองเท้า มาเย็บเข้าที่แผลของตัวเอง ในวินาทีนั้น ผมไม่ไหวแล้วครับ จะเป็นยังไงก็เป็นกัน ผมเลยวิ่งสวนออกมาเลย แล้วก็กระโดดข้ามคนที่นั่งอยู่ จนเขาก็ผวาหลบ คงไม่คิดว่าผมจะกล้าทำ แล้วหลังจากนั้น ผมก็วิ่งหนีออกมาเลย โดยที่มีเสียงหัวเราะ ปนกับเสียงร้องไห้ ไล่ตามหลังของผมมา จนเมื่อวิ่งมาถึงรถ ด้วยความที่ผมกลัวมาก คือกลัวจนไขกุญแจไม่ได้ เสียบยังไงก็เสียบไม่ถูก ผมก็เลยตัดสินใจ วิ่งหนีออกมาที่ถนน และเมื่อมาถึงข้างหน้า ผมก็แทบก้มลงกราบ เมื่อได้เห็นรถขายลูกชิ้น ขับผ่านมาข้างหน้าพอดี ตอนนั้นผมก็เลยโบกให้เขาจอด แล้วก็บอกเขาว่าขอไปด้วย ซึ่งลุงเขาก็ตกใจ แต่ผมก็บอกให้รีบออกไปก่อน แล้วหลังจากนั้น หลังจากที่นั่งออกไปสักพัก ผมก็ไปถึงสี่แยกไฟแดง ซึ่งเป็นแยกใหญ่ที่อยู่ในเมือง จนเมื่อไปถึงตรงนั้น ลุงเขาก็พยายามถามว่า เกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมผมถึงไปอยู่ตรงนั้น ผมก็เลยบอกกับเขาว่า ผมแวะไปเข้าห้องน้ำ แล้วผมถูกผีหลอก ผมก็เลยวิ่งหนีออกมา ซึ่งลุงเขาก็ขนลุก เพราะเขาเองก็กลัวเหมือนกัน หลังจากนั้น ผมก็เลยขอเขาลง คือลงตรงที่มีไฟ บวกกับฟ้าเริ่มสว่าง แล้วก็มีรถวิ่งค่อนข้างเยอะ แล้วหลังจากที่ลงมา ผมก็เลยจะควักเงินให้ แต่ก็ปรากฏว่า กระเป๋าสตางค์ของผมอยู่ในรถ ผมก็เลยจะขอเบอร์ลุง เพื่อที่ในวันหน้า ผมจะได้เอามาให้ลุงทีหลัง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ หลังจากที่ผมเงยหน้าขึ้นมา ในเวลาเพียงไม่ถึง10วินาที ก็ปรากฏว่า ลุงคนนั้นได้หายไปแล้วครับ หายไปพร้อมกับรถลูกชิ้นทั้งคัน คือมันเป็นไปไม่ได้ กับในเวลาเพียงแค่ไม่ถึง10วินาที ที่คนทั้งคน รถขายของทั้งคัน จะหายไปบนถนนที่เริ่มสว่าง เหมือนกับไม่เคยมีอยู่จริง ผมทำอะไรไม่ถูกแล้วครับ ผมนั่งอยู่แบบนั้นจนเช้า จนฟ้าเริ่มสว่างจริงๆ คือผมไม่กล้าจะไปไหนต่อ จะโบกรถก็ไม่กล้า จนกระทั่งประมาณเกือบ7 โมง ผมถึงกล้าโบกมอเตอร์ไซค์รับจ้าง แล้วก็กลับไปจ่ายเงินที่ห้อง วันนั้นผมจับไข้ จนลุกไปไหนไม่ได้เลย ได้แต่กินพาราทุก4 ชั่วโมง หลับตาก็เห็นแต่ภูเขา กลิ่นคาวเลือดก็ยังติดจมูก เสียงปืนก็ยังดังก้องอยู่ในหัว จนผ่านไปอีก1 วันเต็มๆ ผมถึงพยายามลุกขึ้นมา แล้วก็นั่งรถไปหาเพื่อนที่ทำงาน จนเมื่อไปถึง ผมก็เลยเล่าให้เพื่อนฟัง ซึ่งเพื่อนเองก็ขนหัวลุก แล้วผมก็ขอว่า ให้ช่วยพาผมไปเอารถหน่อย หลังจากนั้นเพื่อนก็เลยพาไป โดยที่ไปกันในช่วงกลางวันแสกๆ และเมื่อไปถึง สิ่งที่ผมกับเพื่อนเห็นครับ คือผมได้เห็นว่า ปั๊มนั้นเป็นปั๊มร้าง แล้วตู้น้ำมันที่เห็นมีอยู่2 ตู้ มันก็มีแต่สนิมทั้งหมด หลังคาปั๊มก็แทบจะพังลงมา ห้องน้ำก็เก่ามาก กระจกอะไรในปั๊มก็แตกหมด เด็กปั๊มที่ผมโบกมือให้ก็ไม่มี แล้วความจริงอีกอย่าง ที่ผมพอจะรู้อยู่แล้วก็คือว่า ศพเหล่านั้นก็ไม่มีจริง คนที่ถูกยิงก็ไม่มีจริง หลังจากนั้น ผมก็เลยช่วยยกมอเตอร์ไซค์ของเพื่อน ขึ้นใส่ท้ายรถกระบะ แล้วก็ให้เพื่อนขับรถกระบะออกมาให้ จนเมื่อกลับออกมา เมื่อไปคุยกับคนในพื้นที่ ไปคุยกับพี่ที่ทำงาน พี่เขาก็เล่าให้ฟังว่า ในปั๊มนั้น เขาลือกันว่ามีคนตาย น่าจะมากหลายสิบคน คือทั้งเคยมีวัยรุ่นยิงกัน มีขี้ยาถูกวิสามัญ มีสาวสองมาผูกคอตาย เคยมีรถบรรทุกจอดเสียชีวิต บางก็ว่าเคยมีศพปริศนา ถูกเอามาทิ้งไว้หลายศพ เด็กปั๊มฆ่ากันก็มี รวมทั้งมีแรงงานต่างด้าว มาคลอดลูกทิ้งไว้หลังปั๊ม แล้วก็ปล่อยให้เสียชีวิตแบบนั้น ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับ ว่าอันไหนจริงไม่จริง ไม่รู้จะไปสืบหาความจริงที่ไหน มีแต่เรื่องที่ผู้คนบอกเล่า แต่ที่แน่ชัด แล้วเห็นมาเองกับตา คือผมเห็นว่ามีคนยิงกันตาย จนเลือดนองพื้นห้องน้ำ ก่อนที่หลังจากนั้น เขาจะกลายเป็นบางสิ่งบางอย่าง นั่งเฝ้าผมตลอดทั้งคืน จนเวลาก็ผ่านไปอีกหลายวัน เมื่อผมตั้งสติได้ ผมก็นึกขึ้นมาได้ว่า ตอนที่ผมจะหนีออกมา แล้วเขานั่งเฝ้าผมอยู่หน้าห้องน้ำ เขาได้ตะคอกถามกับผมว่า ผมจะตาย หรือจะออกไปทำบุญให้กับพวกเขา แล้วด้วยความที่ผมรอดมาได้แล้ว ผมก็เลยไปทำบุญ ไปถวายสังฆทานให้เขาครั้งหนึ่ง แต่หลังจากนั้น ผมก็เพ่นแล้วครับ ผมทำบุญให้เขาแค่ครั้งเดียว แล้วก็ไม่เคยกลับไปที่จังหวัดนั้นอีกเลย รวมทั้งลาออกจากงาน แต่สิ่งที่ผมยังนึกถึง แล้วยังทำบุญให้ตลอด ก็คือลุงที่ขับรถลูกชิ้นคันนั้น ที่รับผมไปส่งถึงสี่แยก จนทำให้ผมรอดตาย